สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่ม กาชาเกม One Punch Man The Strongest Man ครับทุกคน <laughs> เป็นตัวที่ผม รอคอยให้เขา return ที่สุดนะครับนั่นก็คือ ซอมบี้แมนเอาไหนวะ <laughs> ซอมบี้แมนอยู่ไหน โปสเตอร์อยู่ไหนเนี่ย นี่ ซอมบี้แมนนะ เป็นตัวที่ผม ต้องการจะไปทำทีมฮีโร่มากนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าตัวเนี้ยในการลง PVP แล้วก็ลง PVE อ่ะ น่าจะยังจำเป็นอยู่นะ แต่ว่า สำหรับใครที่เก็บรอบแรกไม่ทัน เก็บรอบนี้ตั๋วดำก็ยังไม่ทันอีก ไม่ต้องเสียใจครับ เพราะว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ย้ำว่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เกโลเกโล จะมาเดือนเมษานะครับ เพราะฉะนั้นก็เก็บตั๋วต่อไปเรื่อยๆเลยจนถึงเดือนเมษา แต่ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดแบบ GM เขารีบจัดอะไรประมาณนี้หิวเงินจัดอะ น่าจะมามีนานะครับ น่าจะรัดคิวฟีนิกซ์เลยนะ แต่ว่าถ้าเรียงตามเซิร์ฟจีนมันก็ต้องมาเมษาเลยครับ มันก็ต้องต่อหลังฟีนิกซ์อะแต่ผมอยากให้มาเดือนเมษามากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปกดสู้เลยดีกว่าครับสำหรับซอมบี้แมนวันนี้ ดูดิผมมีตั๋วดำอยู่ตั้ง269ใบอ่ะ แต่ผมจะไม่เปิดทั้งหมดนะครับ ผมจะสมมติว่าผมเปิด ออกตอนไหนผมก็หยุดเปิดเลย เพราะว่าสำหรับสายฟรีอย่างผมเนี่ย ตั๋วดำแม่งสำคัญมากนะ นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เกโลเกโลมาเดือนเมษา แล้ววันนี้ผมเกลือซอมบี้แมนอ่ะ ผมเกลือจนแบบ เปิดได้ตัวที่180เปิดได้แค่ตัวการันตีอ่ะ ถ้ามาเดือนเมษานะ ผมก็เปิดเกโลเกโลทันนะ เพราะว่าผมลองคิดคำนวณดูละ ถ้าผมข้ามฟีนิกซ์ข้ามกลางเดือน ปุ๊บ ไปเปิดเมษาเลย ผมจะมีตั๋วดำอยู่ประมาณ202ใบครับ อ่ะ ผมก็จะทันเกโลเกโล แต่ว่าถ้าเกิดว่า วันนี้ผมเกลือ แล้วเกโลเกโลดันมาเดือนมีนาอย่างเงี้ย ผมเจ๊งเลย เจ๊งบงเลยนะครับ มา เราพูดมากแล้ว เปิดกันเลยดีกว่าครับ10ใบแรก ถ้า10ใบแรกออกนี่ปิดคลิปเลยนะ <laughs> มาลุยครับ ไม่เปิดครบนะครับ ตามสเต็ปสายฟรี ออกเลยปะเนี่ย ออกเลยปิดคลิปเลยอ่ะ จริงๆ มา โอ้โห ไม่ใช่ฮะ เฮ้ย มันจะมาได้ยังไงใช่ไหม
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
ฝั นไปหรือเปล่ามา10ใบแรกเนี่ย ผมเห็นในกลุ่มเกมวันพันแมนอ่ะเขาเปิดกันยังไงวะ เปิด10ใบแรกออก เปิด20ใบแรกออกอ่ะ ดวงดีจัด ไอเรานี่หลักร้อยตลอดเลย มา ยาวๆครับ โอ้โห อย่างน้อยจะเป็นฮีโร่ดับเอสเน็กอ่ะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ต่อครับต่อ อะไรอะ แกคิดว่าฉันสังเกตเลยไงจิตสังหาร คอมบู infinity บอกว่า
そんな殺気に気づかぬと思う。
อ๋อไม่ใช่ เยอังแล้วทำไมคำพูดอย่างนี้ผมชอบคิดว่าเป็นคอมบูป่ะ มา ออกก่อนออกก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่มา สีเหลืองออกหน่อยเหอะสีเหลืองอะ สีเหลืองไม่ออกเลยเนี่ยโอ้โห มันจะเกลือปะเนี่ยผมว่าผมเกลือว่ะ
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
ไม่เอาแค่ ไม่เอาตอนการันตีนะ เสียดายนะ ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ต้องการให้ฉัน ฟังคำสั่งแกเฮ้ย ใช่ปะ ใช่ปะ เย้โอ้ย
こいつら協調性なさそうだ。
ออกแล้วทุกคน เฮ้ยไม่เกลือนะโอ้อย่างนี้ผมหยุดเปิดได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าผมเก็บตัวไว้ดีกว่านะครับ โอ้โห ไม่เกลือเดี๋ยวผมเปิดไปกี่ใบเนี่ยผมเปิดไปกี่ใบวะ ผมเปิดไป50ใบเองปะ ใช่ไหมเพราะว่าผมมีอยู่269ใบผมเปิดแค่50ใบออกอะ โอเคอย่างนี้คือต้องหยุดนะครับตามสเต็ปสายฟรีคือต้องหยุดนะครับต้องหยุดแล้วนะครับ นะ มาเดี๋ยวมาดูที่ผม สายฟรีคืออย่างนี้คือต้องหยุดนะครับ เปิดต่อไม่ได้นะครับต้องเก็บตัวไว้ โอ้โหเปิดกี่ใบอะเปิดไป50ใบเองอะ ออกว่ะ ทุกคน โอเคสำหรับคลิปเปิดซอมบี้แมนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอเก็บตัวไว้ ตัวต่อไปดีกว่านะ แล้วก็ คือยังไงตอนเนี้ยถ้าเกโลเกโลจะมาเดือนมีนา หรือเดือนเมษาผมก็มาดิครับก็ได้แน่นอนนะครับก็คือวันนี้ก็ เปิดได้แล้วนะซอมบี้แมนเปิดแค่50ใบออกโอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไปแล้วครับ